คุณมิวจ๋ามีเรื่องอยากชี้แจงอะไรหลังจากที่ตอนนั้นมันเกิดดราม่าขึ้นไหมคะ
ค่ะก็พูดเลยแล้วกันจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะเนาะ ตัวมิวเองมิวก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้นะคะแล้วก็ อยากจะขอโทษด้วยค่ะขอโทษการกระทำของตัวเองที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นไปอะไรเงี้ยแต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit หรือจะนินทาใครก็คือเป็นการแค่แบบเหมือนเราจับฉลาก คำถามนั้นได้แล้วก็ตอบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืมแต่หลายคนมันก็เหมือนมีการพุ่งเป้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมันมีคลิปเก่าๆที่เราไปร่วมงานกับแบบ
ค่ะ
คนนี้มาด้วยอะไรแบบเนี้ยเออเราได้เห็น
ใช่อันนั้นก็เกิดจากการตอบคำถามเรานี่แหละค่ะก็ต้องขอโทษจริงๆกับการตอบคำถามเรามันเลยไปโยงถึง บุคคลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ณตรงนั้นด้วยทำให้เขาแบบได้รับผลกระทบความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ
วันแรกที่เกิดดราม่าได้คุยกันยังไงบ้างครับพี่
ก็มีการคุยนิดนึงค่ะมีการคุยบ้างคือทุกคนก็กังวลทุกคนก็กังวลแล้วก็ค่อนข้างจะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
มันเป็นการแบบจับฉลากขึ้นมาแล้วก็ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยที่พวกเราไม่ได้มีแบบ เจตนาที่จะไป นินทาหรือว่าจะว่าร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบเหมือนเล่ากับสิ่งที่แบบเราเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงอย่างพอเรื่องมันแบบมันต่อไปเรื่อยๆเนาะหลายคนแบบเอาหาอันนู้นมาโยงอันนี้มาโยงอะไรอย่างเงี้ยเราตัวเราเองเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ มิวเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันอย่างที่บอกว่า คือเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่า แค่คำตอบของเรามันจะไป เกิดเกี่ยวโยงอะไรกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตรงนี้เราก็ต้องบอกเลยว่าแบบเราไม่ได้แบบ จะแบบชิลสบายเราก็รู้สึกไม่สบายใจเราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืมอย่างใหม่เองเขาก็บอกว่าเออเขาเครียดจนต้องแบบมีคนแบบมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเราเบอร์ไหนคะ
เราก็จะมีคนที่เรารักคอย support อยู่แล้วอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่คอยอยู่ข้างเราตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้มันก็ต้องขอบคุณ
อืม
คนที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมิวคือคนเหล่านี้เขาจะคอยอยู่เคียงข้างมิวก็จะเข้าใจมิวในทุกๆเรื่องค่ะ
อืมกับเรื่องนี้เองมันให้บทเรียนอะไรเราบ้าง
โหให้บทเรียน กับมิวมากพอสมควรค่ะอย่างแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการพูด ที่เราควรจะต้องระวังมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของการระมัดระวังในการ
อืม
ทำสิ่งต่างๆให้ไม่ไปกระทบกับ บุคคลอื่นอะไรเงี้ยเพราะมันก็อาจจะทำให้เขาได้รับ ความเสียหายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างคอมเมนต์ในด้านลบที่เขาพูดนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยเราจะดำเนินการยังไงไหมหรือว่าจัดการยังไง
เอ่อ โดยส่วนตัวเมลเองนะของเมลนะคะก็ เมลว่าก็ให้มันผ่านไปอะค่ะ
ให้มันจบไป
อืม
ใช่ใช่ค่ะตัวเมลไม่ได้ติดใจอะไรนะคือบางเรื่องที่ เขา คอมเมนต์มาอะไรเงี้ย อันไหนที่เรามองว่ามันเป็นคำติชมมาพัฒนาตัวเองแล้วก็มาพัฒนาตัวเองส่วนอันไหนที่มัน ไม่ได้จะมาช่วยเรื่องอะไรของเราแล้วก็ปล่อยผ่านไปค่ะ
มีโอกาสได้เห็น
จริงๆมิวเองแบบไม่ได้อ่านแบบเยอะขนาดไหนเพราะว่าอย่างใหม่เองเขาก็ มีอีกแล้วแต่คน
อย่างตัวเมลเองอะค่ะ
ตัวห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมลไม่ค่อยได้อ่าน ก็คือเห็นบ้างแหละแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปอ่านอะไรขนาดนั้นนะคะ
อืม
แล้วถ้าในแง่ของความรู้สึกเราเองอะพอเห็นสถานการณ์นี้เราเครียดมากแค่ไหนหรือว่า
อืมก็ช่วงแรกๆเราก็เครียดนะคะแต่ว่า พอเรา โอเคเราเข้าใจว่ามันก็คือความผิดของเราอะเราก็แค่เหมือนต้องยอมรับในความผิดตัวเองแล้วเราก็น้อมรับทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
โอเคเราก็ เราว่าเราเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็ move on ไปเรื่องอื่นค่ะ
อย่างหลายคนบอกมองมิวผิดไปเลยตั้งแต่วันแรกไม่ได้ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
อืม ก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะอันนี้คือแบบ อยากจะขอโทษแหละเพราะว่าคือ ด้วยความที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเราอาจจะแบบ ตอบโดยที่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit ใคร
อืมอย่างวันนี้เรื่องมันก็ค่อนข้างจะซาแล้วเราสบายใจขึ้นไหมคะกับ
ก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเราไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
อืม
คือหมายถึงว่าเราก็ยังร่วมงานได้กับทุกคนไม่ได้มีแบบ ไม่ถูกคนนั้นไม่ถูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีครอบครัว
อ๋ออ่ะมาเรียนบ้างค่ะตอนนี้ก็คือความ
ค่ะ
โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ใช่มาถึงลูกเราก็ เขาก็ ตอนนี้เขาเริ่มแบบพูดได้เป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจอะคือไม่ว่าแบบเขาจะมีพัฒนาการอะไรที่ มันเติบโตขึ้น จะน้อยจะเยอะความแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรเงี้ยเห็นแล้วมันก็แบบกรี๊ดกราดแล้วก็ ชื่นชมลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความ
จริงๆ
อืม
ผมคุณแม่ยังกังวลอยู่ไหมคะความผมน้องอะไรอย่างเงี้ย
ความ
ไม่กังวลจริงๆอ่ะมันไม่ได้กังวลขนาดนั้นมันก็เป็นโจ๊กตลกตลกไปค่ะ
เออ
คือยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอยู่แล้วสักวันหนึ่งอะนะแต่ว่าบางคนอาจจะมาเร็วอาจจะมาช้าอย่างตัวเราเองอ่ะโมก็มาแบบ ขวบกว่าเกือบ2 ขวบด้วยซ้ำไปใช่เพราะฉะนั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสคือความเข้าสังคมของน้องเจอใครก็ยิ้มแล้วก็เล่นกับเขาโดยรู้สึกแบบว่า
ใช่ก็ เขาอาจจะได้เจอคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยบางทีเขามีแบบไปถ่ายโฆษณาไปทำงานเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอาจจะแบบได้ปรับตัวในการพบเจอ คนอื่นๆที่ไม่คุ้นเคยได้ง่ายแต่ก็จะมีบ้างนะคะที่แบบพอไปเจอในช่วงแรกแล้วเขาอาจจะแบบมีแบบ
อาจจะ
นิ่งๆก่อนเหรอ
นิ่งๆ
ทิ้ง
ก่อน
บ้างแบบ
ตัวก่อน เออ
ดูลาดราวอะไรอย่างเงี้ย
ในความคุณแม่เห็นแล้วแบบว่ามันอิ่มใจไหมคะแบบลูกเราเข้ากับคนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเราก็สบายใจอะว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่ จะขี้กลัวจะกังวลไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าการที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะลองนู่นกล้าที่จะลองนี่โดยที่จะไม่ต้องมาแบบกลัวแล้วหันมาถามแม่ว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยคือแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขาแบบมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาติดดินมากเลยเขาคุกลงไปกับสนามหญ้า
ใช่บางทีก็ให้วิ่งสนามหญ้าไม่ต้องใส่รองเท้าอะไรเงี้ยถามว่ากลัวเจอแบบเหยียบโดนแมลงอะไรมันก็กลัวนะแต่เราก็อยากให้เขาแบบได้สัมผัส
เออเออ
หญ้าที่มันเป็นหญ้าจริงๆได้วิ่งอยู่บนหญ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุดอะค่ะ
แสดงว่ามีความกล้ากว่าแม่ กล้าที่แบบว่าจะ
<laughs> ไม่แม่ก็กล้านะเพราะว่าพอเราให้ลูกเหยียบเราก็คือทำให้เขาดูอะว่า
เออ เราก็เปลี่ยน เอามีเทสด้วย
นี่ ว่าแม่กลับมาก็ถอด
อ่า
วิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะได้ไม่กลัวหญ้าเพราะบางทีแบบหญ้ามันก็จะมีความ
เปียก
แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาลองจับนู่นลองสัมผัสนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เชนเขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะในการที่แบบให้ลูกแบบติดดินหรือปล่อยอะไรเงี้ย
อยู่ด้วยกันเลยค่ะก็เป็นความคิดในทิศทางเดียวกันว่าเราก็ อยากจะให้เขา แบบ เลี้ยงมาแบบธรรมชาติอะค่ะ
ก็คือเป็นเด็กธรรมดามากที่สุด
เป็นเด็กธรรมดาแล้วก็
อืม
สามารถ เล่นสกปรกได้จริงๆยิ่งเด็กวัยนี้ยิ่งต้องเล่นสกปรกเพราะมันเป็นการพัฒนาแบบ
ร่างกาย
สมองด้านการความอดทนของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็ต้องแบบให้เต็มที่
ใจยิ่ง
<laughs> ยิ่งเลยยิ่งเยอะประสบการณ์
ยิ่งเยอะ
ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ถูกต้อง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อีกคนเลยไหมคะ
ที่สองเลยไหมคะ
<laughs> ก็ to be continue ค่ะ
คือมีการได้หรือยังไงคะ
<laughs> หรือว่ามีรุนได้
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะไม่ทิ้งห่างกันเยอะค่ะอืม
อืม ก็ต้องตอนดีแล้วนะ
ก็เลยเหรอก็อาจจะแบบ
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวต้องลองดูค่ะแต่ว่าคิดว่าไม่นานนะคะ
หรือว่า
เออ
ใช่
มาแล้ว
เอ๊ะ
อุ้ยยัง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ตรงนี้เหรอ
ยังยังยังค่ะยัง
ได้มีการคุยกับพี่เชนไหมว่าจะวางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับว่าจะเดือนไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่
วางแผนคุยกันอยู่ตลอดค่ะว่าเราจะยังไงดีจะปีไหนจะเกิดเดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยมันต้องวางแผน
อ่า
เออ
ไปหมดทุกอย่างเลย
ราทรงราศีเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ก็
ใส่มูที่แท้
<laughs>
ปีเกิดปีเกิด
ก็นิดหนึ่งไม่คือเรา plan แค่แบบว่าเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่ โตในรุ่น
อ่า
อะไรเงี้ยก็คือจะต้องดูแบบ เขาเรียกว่าชอบใช่ช่วงรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันอยู่เดือนอะไร
อ่า
ถึงจะเป็นเด็กโตในรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ค่อนข้างจะ plan
เกิด
แต่จะไม่กดดันจะไม่กดดันเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันจะแบบ
เยอะพอสมควรอะไรนะคะ
ตั้งใจ
เล็งอย่างนี้ก็ต้องแบบ
อ๋อ
วางแผนว่าต้องคลอดเดือนนี้ใดๆอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ก็ กดดันแบบไม่กดดันอ่ะ
เนี่ย
ก็คือพยายามจะไม่กดดันแต่ว่าก็โอเคกดดันนิดนึงแหละ
แต่ก็เน้นธรรมชาติ
<laughs> ก็พยายามจะธรรมชาตินะคะ
ก็คือมันจะไม่ได้แบบเลือกเพศอะไรอย่างนี้เลย
พยายามจะธรรมชาติก่อนค่ะ
อะไรอย่างนี้ถ้าจะฟ้องเรางานแสดงเรา
จน ก็คือตอนนี้มันก็ไม่ได้ยังไม่ได้รับงานแสดงอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะเป็นแบบ พวกแบบอีเวนต์ถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นงานแบบ
เวลาสั้นั้
ส นๆใช่
แสดงว่าเร็วๆนี้
เตรียมตัวแล้ว
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
เออ
<laughs> To be continue ค่ะ
เตรียมตัวแล้ว
ปีนี้เนาะ
ๆชอบความ continue
<laughs> ปีนี้ไหมหรอ ยังไม่มั่นใจว่า จะปีนี้ไหมค่ะแต่ก็
แต่ continue แน่นอน
continue แน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาแล้วแน่เลย
อ่ะคุณมิวฝากหนังหน่อยค่ะ
เอาฝั่งหลัง
อ๋อฝากหนัง
ฝากหนังเออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะบ้านเช่าบูชายัญค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่โมได้ร่วมงานกับพี่เวียนะคะแล้วก็ร่วมงานกับพี่จิมผู้กำกับลัดดาแลนด์นะคะแล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของมิวกับภาพยนตร์ GDH ด้วยค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มิวได้เปลี่ยน character ได้มีบทบาทที่แบบว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้เล่นแบบนี้อีกไหมแล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราแบบได้ปล่อยพลังของเราได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ 6 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เราจะไปดูไหมครับเพราะเรากลัวผี
อ๋อเราต้องดูอยู่แล้วค่ะเราต้องเช็คงานตัวเอง
แล้วนี่ได้
เราต้องดูให้จบนะ
ดูให้จบค่ะ
แล้วนี่ได้ดูยังหรือว่ายัง
จริงๆยังไม่ได้ดูค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนกลัวผีด้วยนะคะการที่จะแบบรับเล่นภาพยนตร์แบบนี้ก็คิดเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
แต่ว่าใน
แต่สุดท้ายก็มาเล่น
เมื่อกี้เห็นตัวอย่างมีสลิงด้วย
ก็มีแบบนิดนึงค่ะมีแบบมันมีฉากหนึ่งที่แบบมันจะต้องมีสลิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแต่โดยรวมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของความสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะ